วันนี้ครูเล็กจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงมัสมั่นไก่นะคะทำง่ายๆง่ายมากๆเพราะว่าเราแค่แกะกล่องเราจะมีเทคนิคในการทำให้เขาอร่อยมากขึ้นค่ะไปดูสูตรใต้คลิปนะคะแล้วมาทำกันเลยค่ะ
เครื่องปรุงง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะใช้ของสำเร็จทั้งหมดเลยค่ะ น้ำแกงจากรอยไทยนะคะ มัสมั่น มันจะมีกล่องใหญ่นะคะ แต่ว่าคุณเล็กไปซื้อแล้วกล่องใหญ่หมดค่ะ ก็เลยใช้2กล่องเลยนะคะ
เราก็จะนำหอมใหญ่กับมันฝรั่งนะคะมาหั่นเป็นเต๋าก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ
เราก็จะเริ่มจากการนำน้ำแกงนะคะ มาเทใส่ในกระทะที่ใช้ไฟแรงนะคะ เคี่ยวเขาก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาแตกมันกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เราถึงจะเติมเนื้อสัตว์ลงไปค่ะ พอน้ำแกงเดือดทั่วแล้วนะคะ เขาจะมีรอยแตกมันออกมานิดนึงเห็นไหมคะ เราก็จะเริ่มใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ เนื้อสัตว์นี้จะเป็นหมูหั่นเต๋าใหญ่ๆ หรือว่าเป็นไก่ก็ได้นะคะ วันนี้คุณเล็กใช้ไก่ค่ะ น่องไก่ติดสะโพกค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวเข้าไปอย่างนี้ค่ะ จนกว่าจะสุกดีนะคะ ประมาณ 10 นาทีอะค่ะ เราก็จะใช้ไก่เนี่ยนะคะ ลงไปเคี่ยวกับน้ำแกงค่ะ ให้เขาสุกเปื่อยดีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้เขาแตกมันตอนนี้นะคะ เราก็คนบ่อยๆค่ะ คนบ่อยๆไม่ให้น้ำแกงเดือดนะคะ บางทีเราจะเห็นแกงที่มีมันน้ำมันแยกชั้นออกมาแบบนี้เราก็ไม่ชอบอะเนาะ พลิกกลับด้านไปนะคะ ให้เขาสุกให้ทั่วถึงให้เขาเปื่อยอะค่ะ ตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าสีขนาดนี้กำลังดีนะคะ คุณเล็กตอนนี้คุณเล็กคิดว่าคุณเล็กจะใช้ให้เขาแตกมันแค่นี้กำลังดีค่ะ คุณเล็กก็จะใส่ส่วนที่เหลือตามลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทั้งหอมใหญ่ทั้งมันฝรั่งเลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยถั่วค่ะ คราวนี้เราก็จะเริ่มคนนะคะ หมั่นคนไว้ ไม่ให้เขาเดือดพล่านอีก เพราะว่าถ้าเดือดพล่านอีก เขาก็จะยิ่งแตกมันแยกน้ำมัน แยกเป็นชั้นน้ำมันมากกว่าเดิมอะค่ะ เรียกว่าสีแค่นี้กำลังสวยค่ะ ก็เลยแค่นี้ก่อนเนาะ แต่ว่าเราก็จะต้อง คนไปเรื่อยๆค่ะ คนเป็นระยะระยะไม่ให้เขาแตกมันนะคะ ไม่ให้เขาเดือดนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจก็เติมได้เลยค่ะ สิ่งที่จะเติมได้ก็คือน้ำตาล น้ำปลาหรือเกลือนะคะ แล้วก็ น้ำส้มค่ะ หรือไม่ก็ น้ำมะขามอะค่ะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าใครชอบรสแบบไหนเนาะ ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เปื่อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะ มันก็เปื่อยแล้วนี่ เดี๋ยวคุณเล็กทำให้ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราเจาะเข้าไปได้อย่างง่ายเลย แปลว่า สุกแล้วค่ะ เราก็จะปิดไฟนะคะ เราก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนนี้กลิ่นก็จะหอมไปทั่วครัวเลยค่ะ ดูนะคะ น้ำแกงเราก็ไม่แตกมันมากไปเนาะ ทำง่ายค่ะ เรามีเครื่องช่วยนะคะ เรามีเครื่องทุ่นแรงก็คือ น้ำแกงสำเร็จรูปนี่แหละค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ ที่ทำหอพักแล้วค่ะ เด็กหอชอบติดใจมาก แล้วก็มาทำให้ครอบครัวทานค่ะ นี่นะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ
ง่ายๆแบบนี้ครูเล็กอยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เราจะได้มีอีกหนึ่งเมนูง่ายๆในการปรุงให้ครอบครัวเราทานค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูเล็กไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีเมนูใหม่ๆมาเราจะได้ไม่พลาดค่ะ วันนี้ครูเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ